คุณเอ้ย ในที่สุด วันที่แฟนหงส์หลายคนแอบทำใจไว้ล่วงหน้า มันก็มาถึง มหากาพย์ที่ยืดเยื้อมาตลอดทั้งซัมเมอร์ มันได้ปิดฉากลงอย่างเป็นทางการแล้วครับพี่น้อง ลุยส์ ดิอาซได้โบกมืออำลาถิ่นแอนฟิลด์และย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของเสือใต้บาเยิร์น มิวนิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดีลนี้จบลงที่ค่าตัว หกสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกำไรถึง ยี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์สำหรับสโมสรเรา เขาจะรดปากกาเซ็นสัญญายาวกับบาเยิร์นถึง สี่ ปี และจะเข้าไปรับค่าเหนื่อยมหาศาลถึง สิบสี่ ล้านยูโรต่อปี ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลหลักที่เราทุกคนรู้กันดีว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะเดินจากไป แต่ก่อนที่เรื่องราวของเขาจะกลายเป็นเพียงอดีต หลุยส์ ดิอาซได้ทิ้งจดหมายเปิดผนึกฉบับสุดท้าย ถึงแฟนบอล ถึงสโมสร ถึงพวกเราทุกคน ผ่านทางอินสตาแกรมของเขา เขาเขียนว่า สามปีครึ่งที่ผมจะจดจำไปตลอดกาล ผมมาถึงที่นี่พร้อมกับความฝันมากมาย และผมจากไปอย่างภาคภูมิใจในทุกสิ่งที่เราประสบความสำเร็จร่วมกัน ผมได้พบกับผู้คนที่น่าทึ่ง เพื่อนร่วมงานที่ยอดเยี่ยม โค้ชที่ช่วยเหลือผมมาก และแฟนๆที่ไม่ธรรมดา ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่พิเศษจริงๆ และผมจะเก็บทุกคนไว้ในใจเสมอ วัฏจักรนี้จบลงตรงนี้ และมันช่างน่ายินดีเหลือเกินที่มองย้อนกลับไป แล้วตระหนักว่าเรามีความสุขมากแค่ไหน โอ้โห แค่อ่านก็จุกแล้วครับ แต่มันยังไม่จบแค่นั้น เขายังได้เขียนข้อความที่สำคัญที่สุด ข้อความถึงเพื่อนผู้ล่วงลับของเขา เขาเขียนว่า มันคงจะเป็นการอำลาที่สมบูรณ์แบบ หากเราไม่ได้สูญเสียหนึ่งในสมาชิกไปอย่างน่าเศร้าใจเช่นนี้ อย่างที่ผมพูดไป และขอย้ำอีกครั้งว่า ผมมีทุกคนอยู่ในใจเสมอ แต่หนึ่งในนั้นที่พิเศษสุดคือดิโอโก้ ผมจะไม่มีวันลืมเขา เราจะไม่มีวันลืมเขา ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง นี่แหละครับ คือคำอำลาจากใจของเขา แม้การจากไปครั้งนี้อาจจะทำให้แฟนบอลบางคนรู้สึกผิดหวัง แต่เราต้องยอมรับว่า ตลอด สาม ปีครึ่งที่ผ่านมา ทุกครั้งที่ลุยส์ ดิอาซสวมเสื้อหงส์แดง เขาไม่เคยลงไปเดินเล่น เขาลงไปเพื่อสู้ เขาคือสัญลักษณ์ของพลังงานที่ไม่มีวันหมด คือไอ้ปีกจอมขยันที่วิ่งไล่บอลตั้งแต่แดนหน้ายันแดนหลัง คือคนที่ใช้ความสามารถในการลากเลื้อย สร้างความปั่นป่วนให้แนวรับคู่แข่งจนหัวหมุน เขาคือคนที่ทำให้เราได้เฮ ทำให้เราได้ตื่นเต้น แม้เรื่องราวนอกสนาม เรื่องสัญญา มันอาจจะไม่ลงเอยอย่างที่เราหวัง แต่คุณค่าและผลงานในสนามของเขาคือของจริง เขาคือหนึ่งในนักเตะที่เข้ามาช่วยยกระดับทีม ช่วยพาทีมคว้าแชมป์และสร้างความทรงจำดีๆ ให้เกิดพวกเรามากมาย ดังนั้นสำหรับผมแล้ว หลุยส์ ดิอาซก็คือฮีโร่อีกคนหนึ่งของสโมสรแห่งนี้ วันนี้เขาได้เลือกเส้นทางใหม่ของตัวเองแล้ว และเราก็ควรจะอวยพรให้เขาโชคดี ขอบคุณสำหรับทุกหยาดเหงื่อ ขอบคุณสำหรับทุกการวิ่งสู้ฟัด และขอบคุณสำหรับทุกความทรงจำ ลาก่อนและโชคดีนะลูโช แล้วเพื่อนๆ พี่น้องชาวหงส์ล่ะครับ รู้สึกยังไงกับคำอำลาของดิอาซอยากจะพูดอะไรกับเขาเป็นครั้งสุดท้าย คอมเมนต์เข้ามาร่วมแชร์ความรู้สึกกันได้เต็มที่เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ